No, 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 no,
งูแอบมากินไก่ที่บ้านนะคะ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้กำลังรอกู้ภัยมาช่วย ออกไม่ได้เพราะกินไก่
ต้องนั่งนี่ตัวนี้กันเนาะ ได้อยู่กะ ได้อยู่กะ ต้องกินไก่ไปอ่ะกินไก่กินไข่ไป
มันจะออกได้ก็จะ
ต้องทางอะผมว่า ทางก็
นี่ครับ แบกเดือ
เฮ้ย เลย เอาปล่อยเนาะ
แล้ว
ไอ้ยะ
อุ้ย
เดี๋ยวครับจับได้ครับ
ว่าแต่แม่ที
ผมล็อกแล้วต้องขายเนี่ยนะ
อาจัน
ขายท่านใดก่อน
จิ้มจิ้มมาดิไอ้
ดูนี่
ดูนะตัวเนี้ย
อุ้ย จับจับดู
ไอ้กลับกันเนี่ยตัวนั้นตัวนี้ครับครับอ่ะตัวนั้นค่ะ
ว้าย
กำเลยกำเลย
ไม่ใช่
เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง น่ากลัวไหมคะ
คือว่าคุณสิลูก โอ้ลูก
ดูนี่
มันแข็ง
มัน
มันแข็งมาก เพราะว่ามันแข็งมาก
โอ้ กี่เมตรเนี่ย
นี่เม็ดกึ่งอ่ะนี่เม็ด
2 เมตร
เม็ดกึ่ง2 เมตรไป
2 เมตร
เอาหาเข้าก่อนครับ
เอาลง หัวมันใหญ่มาก
เจอนะครับ
โอ้เท่ามือเลย อันนี้งูเหลือมหรืองูหลามคะ
โอ้สะดุ้ง
อันนี้งูเหลือมหรืองูหลามคะ
งูหลามงูหลามเนาะแบกนอนเนี่ยเนาะ
แม่กระเทียมจับได้แล้ว
พิมพ์จับได้แล้วอะ